ท้ายกันในช่วงนี้ครับกับการติดตามสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนที่จังหวัดพะเยาครับเพื่อรับทราบปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำปัญหาที่ดินรอบกวานพะเยานะครับและปัญหาการค้าชายแดนด่านบ้านฮวกครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคเหนือตอนบนนำโดยนายวิวัฒน์ไกลพิสิทธิ์กุลนำคณะดำเนินกิจกรรมโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพะเยาเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อมูลต่างๆของประชาชนทั้งในพื้นที่เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาดำเนินการภายใต้บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาโดยมีนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลครับ
สำหรับประเด็นปัญหาที่ประชาชนร่วมนำเสนอต่อที่ประชุมค่ะ ประกอบด้วยปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ โดยสินค้าสำคัญคือลิ้นจี่ ข้าวนาปรัง โคเนื้อ สุกร ปลาเพาะเลี้ยงและลำไย ปัญหาที่ดินในกวานพะเยากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ในจำนวนนี้ค่ะมีผู้ถือครองที่ดินรอบกวานพะเยา เก้าร้อยหกสิบสาม แปลง ซึ่งธนารักษ์พื้นที่พะเยาดูแล ในการนี้มีประชาชนผู้มีส่วนได้เสียเข้ามาชี้แจงร้องขอให้พิสูจน์สิทธิผู้ถือครองก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และปัญหาข้อจำกัดของด่านถาวรบ้านฮวก อำเภอภูซาง ที่ไม่อนุญาตให้ขนส่งน้ำมันผ่านด่าน ทำให้รายได้ของประชาชนลดลงค่ะ
ช่วงนี้พะเยาที่กวานพะเยามีการแข่งขันเจ็ตสกีด้วย
ค่ะ